สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจาก Channel We Did It นะคะ วันนี้มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นั่นก็คืออีเวนต์ โกวีวี นะคะ หลายๆคนอาจจะงงนะคะว่า โกวีวี มันคืออะไรเหรอพี่จัน <laughs> โกวีวี เป็นชื่อสูตรในการปล้นนะคะ นั่นก็จะประกอบไปด้วยโกเลมนะคะ วิสาดแล้วก็ แม่มดนะคะ คือแม่มดกับพ่อมดนั่นแหละเนาะ ผัวเมียกันอะอย่างที่มีคนบอกไว้ในคลิปที่ผ่านๆมา <laughs> ซึ่งเขาจะระบุเอาไว้ว่าแต่ละบ้านจะต้องทำภารกิจโดยการออกไปปล้น 3 รอบนะคะ และใช้พ่อมดหรือแม่มดเนี่ยตรงตามที่เกมกำหนดให้นะคะ อาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ต้องไม่น้อยกว่านี้นะคะ สำหรับบ้าน 7 ถ้าจันจำไม่ผิดนะ จะใช้แม่มด 1 ตัวนะคะ พ่อมด 10 ตัว บ้าน 8 ใช้แม่มด 2 พ่อมดรู้สึกจะ 10 เหมือนกันนะคะ ถ้าข้อมูลผิดแย้งได้นะคะ เพราะว่าจันดูรอบเดียวแล้วก็อาจจะข้อมูลอาจจะจำผิดนะคะ ในส่วนของบ้าน 9 อันนี้ไม่ผิดแน่นอน เพราะว่าดูอยู่ตอนนี้เลย <laughs> นะคะในส่วนของบ้าน 9 ใช้แม่มด 4 ตัว แล้วก็พ่อมด 11 ตัว บ้าน 10 ใช้แม่มด 4 ตัวเหมือนกัน แต่ว่าพ่อมดใช้ 12 ตัวนะคะ ทาวน์ฮอลล์อื่นๆ ใช้กี่ตัวกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างคลิปนะคะ โอเคค่ะ ในเมื่อเกมเขาบอกว่าเราต้องใช้ สูตร โกวีวี ในการไปปล้นนะคะ แล้วเราจะได้เพชรต่อ1ภารกิจเนี่ยได้ 20 เพชรนะคะ คือถ้าใช้พ่อมดตรงตามเงื่อนไขเขาให้ 20 เพชร ถ้าใช้แม่มดตรงตามเงื่อนไขได้อีก 20 รวมแล้วภารกิจนี้ได้ 40 เพชรเลยนะ ไม่ธรรมดานะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าส่วนของบ้าน 9 นะคะ จะลองไปตีมาแล้วนะคะ คือจะบอกว่าเวลาที่เราใช้สูตร โกวีวี เนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ได้กำหนดตายตัวนะคะ ว่าเราจะจำเป็นจะต้องใช้เฉพาะโกเลมวิสาดกับ พ่อมดกับแม่มดเท่านั้นไม่ใช่นะคะ อย่างสูตรนี้ที่จันใช้คือจัน apply มาโดยที่การจะมีที่ มีเปก้านะคะ มีมาเสริมอีก เสริมด้วยเปก้า 2 ตัวนะคะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ อาจจะใช้แค่โกเลมพ่อมดแม่มดอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ พอดีว่าบ้านนี้เนี่ยจันยังน้ำดำไม่ค่อยจะมีนะคะ ก็เลย <laughs> ขอเลี่ยงไปใช้เป็นพวกเบก้ามาช่วยละกันนะ ถ้าเกิดว่าจะสร้างแม่มดมาเยอะๆเนี่ย ถึงเขาจะลดราคาให้แล้วก็ตามนะ แต่ก็ยังรู้สึก งกน้ำดำอยู่นั่นเองนะคะ <laughs> อย่างที่น้องๆรู้นะ พี่จันตัวจริงต้องงกน้ำดำนะคะ ก็เลยจันก็เลย ในเรื่องของแนวรุกนะคะ ก็เลยใช้เปก้ามาช่วยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจันจะลองไปตีด้วยบ้าน 8 ให้ดูละกันนะ เพราะว่าถ้าเป็นบ้าน 9 จันว่าเคยใช้แม่มดกันแล้วล่ะ คงจะเข้าใจหลักการของแม่มดดีละนะคะ แต่ว่าน้องๆบ้าน 7 บ้าน 8 เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวจันขอพูดให้น้องๆบ้าน 7 บ้าน 8 ฟังละกันเนาะ พี่ๆบ้าน 9 บ้าน 10 บ้าน 11 ก็นั่งตาแป๋วๆฟังไปด้วยก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน อย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะคะ โอเค ไปดูบ้าน 8 ลองใช้สูตรนี้กันเลยค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูของบ้าน 8 กันบ้างนะคะ เนื่องจากว่าบ้าน 8 ไม่สามารถที่จะสร้างแม่มดได้ อันนี้จันพูดครอบคลุมถึงของบ้าน 7 ด้วยนะคะ บ้าน 7 บ้าน 8 จะสร้างแม่มดเองไม่ได้ เราต้องไปขอใส่แคลนมา ซึ่งเราจะขอได้ ถ้าเกิดเป็นบ้าน 7 ก็ใส่ได้ตัวเดียวเนาะ <laughs> ถ้าเกิดเป็นบ้าน 8 ก็ใส่ได้ 2 ตัวนะคะ ทีนี้ ด้วยความที่พอมันมีแม่มดค่อนข้างน้อยนะคะ ประโยชน์ของแม่มดมันจะมีก็คือว่ามันจะเสกลูกออกมาเยอะๆเนาะไปช่วยวิ่งป่วนเมือง แต่พอมันมีแค่2ตัวเนี่ย มันอาจจะป่วนได้น้อยนิดนึงนะคะ ดังนั้นจันก็เลยต้องใช้เป็นเอาเปก้ามาเสริมด้วย ไม่กล้าใช้แค่โกเลมกับพ่อมดแค่นั้นนะคะ จริงๆสูตรโกวีวีเริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่มีเปก้านะ ก็จะมีแค่ โกเลมวิสาดแล้วก็แม่มดเท่านั้นเลยนะคะ อาจจะมีระเบิดแซมนิดหน่อย หรือว่ามีธนูช่วยเก็บรอบๆนิดหน่อยนะคะ แต่อันนี้ถือว่าเป็นการ apply เพื่อใช้กับบ้าน 8 ละกันนะคะ โอเค เดี๋ยวลองออกไปปล้นด้วยสูตรนี้ดูละกันนะคะ อันดับแรกเลยจะต้องบอกว่าการที่จะใช้สูตรที่เกี่ยวกับโกวีวีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของบ้าน 7 บ้าน 8 บ้าน 9 บ้าน 10 อะไรก็ตาม ควรจะเลือกแบบบ้านประมาณเนี้ยนะคะ ประมาณที่รั้วไม่แข็งมาก หรือว่ารั้วไม่ซับซ้อนมากนะคะ แบบเนี้ยถ้าเกิดเราหย่อนยาแผ่นดินไหวไปตรงไหนสักจุดหนึ่งเนี่ย มันก็ลูกแม่มดสามารถที่จะวิ่งได้พล่านเลยนะคะ แต่ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่า โหย อันเนี้ยน่ามากเลยอะ น่าบุกมากเลย <laughs> นะ แต่ว่าข้อสำคัญที่อยากจะฝากไว้คือสูตรโกวีวีเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีเปก้าไปด้วยนะ มีแค่โกเลมพ่อมดแม่มดแค่นั้นเนี่ย จะแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ ล่อทหารเฝ้าแคลนออกมาฆ่าก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าเจอทหารเฝ้าแคลนเป็นบอลลูนเนี่ย ตายยกกลุ่มนะ <laughs> บอกได้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดจะเอาไปใช้วอลนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะเลือกแบบบ้านที่เราสามารถที่จะล่อทหารเฝ้าแคลนออกมาฆ่าได้นะคะ ทีนี้ ในส่วนของแม่มดเองเนี่ย เกมบอกว่ามีการปรับความสามารถให้นางโจมตีแรงขึ้น แล้วก็เลือดนางเยอะขึ้นนะคะ ซึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ <laughs> เพื่อนๆว่าจริงไหม คอมเมนต์บอกนิดนึง คือในความรู้สึกจันจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ปรับแล้วเหรอ ไม่เห็นความแตกต่างอะไรเลยนะคะ คือแบบ รู้สึกว่าไม่น่าใช้สักเท่าไหร่นะ ก็หลังๆเนี่ยเหมือนกับพอคนเล่นสูตรโกวีวีน้อย เกม Clash of Clans เขาก็เลยทำอีเวนต์นี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเขาจะมีวิดีโอด้วยนะ มีวิดีโอให้ดูเกี่ยวกับสูตรโกวีวีด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปตรงหน้าอีเวนต์อะนะ แล้วก็มันจะมีคำว่า watch now นะคะ ก็คลิกเข้าไปดูได้เลย โอเค หยุดแพร่มพร่ำแป๊บหนึ่งนะคะ เจาะน้ำดำกันดีกว่านะจะอยู่ น้ำดำ 2,000 นะคะ แล้วก็รั้วอ่อนนะคะ กลัวมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นเฝ้าแคลนนะคะ ลองดูแล้วกันนะคะ อันดับแรกนะคะ พอ จะลงก่อนจะลงยานะคะ เราก็ก่อนจะลงทหารก็ลงยาเปิดทางไว้นิดนึงนะ แล้วก็พอลูกมอต้าตกปุ๊บเราก็ปล่อย ระเบิดนะคะ เพื่อจะได้ปล่อยทางเปิดทางให้กับโกเลมได้เดินเข้าไปโดยสะดวกนะจ๊ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่า โกเลมเดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงนะคะ เอาพ่อมดทยอยตัดด้านข้างนิดหน่อยนะ เดี๋ยวนะ แม่มดเข้าไปลูกเข้าไป อย่าดื้อลูกอย่าดื้อนะ คือจริงๆแล้วอ่ะ จันสร้างสูตรเนี้ยเพื่อเอาเก็บไว้ไปวอนะคะ ก็เลย ไม่ได้คิดว่าจะใส่แม่มดมาตั้งแต่ต้น จริงๆถ้าเกิดว่าเราใช้ร่วมกับแม่มดแบบเนี้ยจันแนะนำว่าไม่ต้องเอายาเร่งสีม่วงมานะ ก็ใช้เป็นยาสีทอง2ขวดดีกว่านะคะ ทำไมจันถึงแนะนำแบบนั้นเนื่องจากว่าตัวของยา สีทองเนี่ยมันจะเน้นให้เลือดนะคะ คือแม่มดเนี่ยมันเลือดน้อยนะคะ แบบเป็นเน้นให้เลือดดีกว่าเนาะไม่ต้องไปเพิ่มพลังทำลายอะไรนางก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาธนูมาเก็บตรงนี้ติสนึง เดี๋ยวนะ รอดูก่อนนะคะ เพราะจันเหลือโกเลมอยู่ มันไม่แตกเลยอะทั้งสองตัว <laughs> มันไม่แตกเลยอะ แล้วก็เปก้าก็ยังไม่ตายนะ เดี๋ยวจันรอดูกระแสของสังคมแป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะ คือ เนี่ย แต่ว่าปืนมันเล็ง เหมือนปืนมันฉลาดเนาะ คือมันไม่เล็งที่ลูกแม่มดนะ มันเล็งที่แม่มดเลยอะนะ โอเค เปก้ามาทางนี้ละ งั้นก็เติมทหารช่วยเปก้าตรงนี้แล้วกันนะคะ เอ้ย เอามีระเบิดด้วยอะ เอาระเบิดอยู่ตรงนี้หมดเลยอะ ดีนะเนี่ย ล่อทิ้งไปเลยแล้วกัน <laughs> ทำไมเอาระเบิดมากองไว้นอกบ้านหมดเลยอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ตีให้เป็นไอเดียให้ดูละกันสำหรับคนที่บอกว่า อยากทำภารกิจนี้แล้วแบบ ไม่รู้ว่าจะต้องเอาไปใช้กับสูตรไหนยังไงนะคะ เพื่อนๆอาจจะปรับก็ได้นะ อาจจะไม่ได้ใช้สูตรนี้ก็ได้ คือจันใช้เป็นโก2เนาะ แล้วก็พ่อมด19 เป็ก2 ระเบิด3นะคะ ในแคลนเป็นแม่มด แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปปรับนะ ก็อาจจะเปลี่ยนจากโกเลมไปเป็นยักษ์ก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดเลย นะ ก็โอเค หวังว่าเพื่อนๆคนก็คงจะได้รับไอเดียแล้วเนาะ คือจัน สูตรเนี้ยก็ไม่ได้ใช้นานแล้วเหมือนกันนะ <laughs> คือหลังๆมันจะมีทหารเข้ามาใหม่ๆเยอะเลยนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่เล่นมานานๆแล้วจะตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ค่อยมีทหารอะไรใหม่ๆเนี่ย ไอสูตรโกวีวีเนี่ยก็ถือว่าเป็นสูตรคลาสสิกนะคะ ซึ่งคนใช้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ โอเคก็ลองไปทำอีเวนต์กันดูนะคะ แล้วก็แชร์ไอเดียกันมานะคะ เขียนมาใต้คลิปแล้วกันว่าเพื่อนๆ ใช้สูตรอะไรนะคะ ใช้ทหารเท่าไหร่บ้างในการไปทำอีเวนต์ในครั้งนี้ ใช้พ่อมดเท่าไหร่นะคะ ใช้แม่มดเท่าไหร่ แล้วก็เอาไป mix รวมกับโกเลมหรือกับสูตรอื่นอะไรยังไง ก็เขียนบอกไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆคนอื่นๆจะได้เผื่อสนใจจะได้เอาไปทดลองใช้กันบ้างนะคะ โอเค ไปตอบคำถามท้ายคลิปกันเลย อันนี้ยังไม่ใช่คำถามนะคะ แต่ว่าเป็นคอมเมนต์ที่จันอ่านแล้วแบบว่าฮาลั่นแทบตกเก้าอี้เลยนะคะ น้องเขาบอกว่าจะติดตามพี่จันจนลูกบวชเลย อีอีนะคะ เฮ้ย น่ารักมาก ขอบคุณมากเลยค่ะ คนนี้ก็น่าสนใจนะคะ บอกว่า ดูวิจารณ์ ดูที่จันทำคลิปมั้งตั้งแต่ตอน 500 ซับนะคะ ขอให้ถึง อะไรเนี่ย ขอให้ถึงแฟนซับไวๆ แสนซับมั้ง <laughs> ขอบคุณมาก คนที่ดูตั้งแต่ 500 ซับนี่โห สุดยอดเลยนะคะ น่ารักมาก พี่จันครับ ถ้าเราอยู่บ้าน 10 ตัน ถ้วย 4,000 แล้วเราลดเหลือ 1,400 เราจะเจอบ้านโหดๆเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือเจอแต่บ้านเล็กๆ อันดับแรกเลยนะคะ เกมเขาจะพยายามแมทบ้านเราเนี่ย ให้ใกล้เคียงกับบ้านที่เราจะไปตีก่อนนะคะ คือให้มันใกล้เคียงกันก่อน แต่ถ้ากดไปสักพักนึงเนี่ย มันก็อาจจะมี คือเขาจะวัดจากคนที่อยู่ในระดับโล่เดียวกับเรา คือถ้วยที่ใกล้เคียงกันด้วยนะคะ ดังนั้น โอกาสที่จะเจอทั้งบ้านโหดและบ้าน เด็กๆอะไรเงี้ยก็มีนะคะ แต่ว่า คงจะไม่ได้ห่างจากเราไป สมมุติว่าเราอย่างเราเป็นบ้าน10อย่างเงี้ย คงจะไม่ไปเจอบ้าน5บ้าน6หรอกนะ เขาก็พยายามจะแมทให้เราเจอใกล้เคียงกับเราอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นบ้านแบบทาวน์ฮอลล์สูงๆแล้วเขาเลิกเล่นไปมันก็มีนะ แล้วก็ ถ้วยเขาก็จะหล่นๆลงไปอยู่ข้างล่างๆอะไรเงี้ยนะคะ พลเอกประหยัดมาจริงปะเนี่ย <laughs> ตัวจริงหรือตัวปลอม พี่คิดว่าหน้ากากทุเรียนคือใคร พี่บอกเลยนะคะ พี่ปวารณาตัวเป็นแฮชแท็กด่วนค่ะแฮชแท็ก ทีมหน้ากากทุเรียนค่ะ <laughs> คือคิดว่าเป็นทอม รูม 39 มาตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแฟนคลับของทอมมาตั้งแต่ ตอนที่เขายังไม่ได้ออกเทป ยังไม่โอออกเทปเก่าไปปะ <laughs> ตั้งแต่เขายังไม่ออกซิงเกิลนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เขาcover เพลงใน YouTube แล้วก็มีคนเอาคลิปของเขาไปแปะในพันทิปอะไร คือจันได้ดูตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ชอบเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ ไม่น่าแต่งงานเร็วเลยอะเสียดายนะคะ อาทิตย์หน้าเดือดแน่นอน คือจันเดาเลยว่าแบบเหมือนหน้ากากทุเรียนตั้งใจแพ้หรือเปล่าไม่รู้เลือกเพลงอาทิตย์หน้ามาแบบ ไม่ค่อย work เลยนะคะ เหมือนแต่ยังไงก็ยังรักนะคะ แล้วก็ยังเชียร์กับหน้ากากทุเรียนต่อไป ใครเป็นทีมหน้ากากทุเรียนแฮชแท็กแล้วก็คอมเมนต์มาตอนนี้เลยค่ะ พี่จันครับเราจะไปแก้แค้นบ้านคนที่มาตีเรายังไงครับ ก็ ไปที่ตารางตรงนี้นะคะ เนี่ยนะ ตรงตารางที่เป็นว่าเราโดนใครปล้นบ้างนะคะ แล้วมันจะมีคำว่า revenge เห็นไหมคะนะ ที่เป็นสีแดงๆเนี่ยนะ ก็เราก็คลิกเข้าไปเลย ถ้าเกิดว่าเราคลิกเข้าไปแล้วมันมีตัวหนังสือเด้งมาบอกว่าเขามีชิลแล้วเนี่ย แสดงว่าเขายังอยู่ในชิลอยู่นะคะ ซึ่งชิลก็จะมีประมาณแล้วแต่นะคะ มี 12 ชั่วโมง 14 ชั่วโมง 16 ชั่วโมง แล้วแต่ว่าเขาโดนปล้นไปนานหรือยัง เราก็คอยรออีกสัก 10 กว่าชั่วโมง เราค่อยไปกดใหม่นะคะ ก็ใครปล้นเราเยอะๆ แล้วก็ขยันกดบ้านเขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันต้องได้สักวันหนึ่งแหละนะ <laughs> โอเค ผมว่าเป็นก็เพราะดูคลิปพี่นี่แหละ ขอบคุณมากค่ะ มีคำถามครับ เวลาเจอบ้านวอที่มีแคนอยู่ ใจกลางบ้านต้องใช้สูตรไหนวอครับ อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็น town hall อะไรมาเนาะ ถ้าเป็นพวก town hall 9อ่ะใช้พวกสูตรมาม่าได้นะคะ เพราะว่าหรือไม่ก็เป็นสูตรที่สั่นใช้ปล้นเลยก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะคะ สูตรโกเลมเปก้าเนาะ ถ้าจันเข้าใจไม่ผิดนะคะ ที่เขาถามมาน่าจะเป็นลักษณะแบบบ้านแบบเดินวนนะคะ เดี๋ยวจันจะทำคลิปสอนวิธีตีบ้านแบบเดินวนให้ละกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าจันยังไม่ได้ทำคลิปก็ให้ย้อนไปดูคลิปที่เป็นประเภท จันออกปล้นบนโล่ไททันนะคะ มันจะมีบ้านแบบประเภท เขาเอา town hall ไว้ตรงกลางเมือง แล้วก็เราต้องเดินวนรอบๆอ่ะ มีตัวอย่างเยอะเลยนะคะ ก็ไปดูได้นะคะ ว่าตียังไงให้ได้3ดาวเนาะ ผมกดติดตามพี่ตั้ง2ครั้งเลยนะครับเอ้ย มันกดติดตาม2ครั้งได้เหรอ เฮ้ย กดครั้งที่2มันก็กลายเป็นเลิกติดตามสิคะ ใช่เปล่า หรือยังไงพี่งง หรือไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งของพี่หนุมันพระถิ่นด้วยหรือเปล่า หรือยังไง คอมเมนต์บอกเพิ่มหน่อยนะคะ พี่งง <laughs> ยังไงก็ขอบคุณนะคะ แค่กดติดตามก็ดีใจแล้วเนาะ มีคนนี้นะคะ เขาบอกว่าเสริมเรื่องการจับคู่วอนะคะ นอกจากจะวัดความแข็งของทหารแล้ว จะดูสถิติการชนะวอด้วยนะคะ ว่าชนะรวดมากี่ครั้งนะคะ ชนะบ่อยมากน้อยแค่ไหน อันนี้เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่อย่างแคลนวีดิดิตของเราพอชนะต่อเนื่องไปสักเกินสัก10ครั้งเนี่ย โอ้โห หลังจากนั้นจะเจอแบบสาหัสสากรรจ์ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เจอแต่งานยากนะคะ เรื่องของการจับคู่วอนะคะ ภายในอาทิตย์หน้านะคะ ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้าจันจะมาทำคลิปการเวทน้ำหนักการจับคู่วอนะคะ ก็ ใครอยากดู คลิกไลค์คลิปนี้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวจันจะจัดให้แบบละเอียดละเอียดเลยนะว่าใครอยากรู้ว่าจับคู่จะต้องทำยังไงจับคู่วอแล้วเราถึงจะไม่เจอสาหัสเกินไป ไม่เจอโหดเกินไป ก็รอติดตามภายในอาทิตย์หน้านะคะ ถ้ามีกำลังใจเยอะๆ เดี๋ยวจันจะรีบทำให้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้คลิปยาวมากๆแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า